ครับวันนี้เรามาดูงานเคลือบแก้วนะครับ เป็นรถ Ford Escape นะครับ ลูกค้า เลือกน้ำยาเป็น Nanonix นะครับ เป็นเกรดเซรามิก crystal coat นะครับ เป็นเคลือบกาฟีนนะครับ นี่นะครับรถหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนที่เรารับรถเข้ามาเนี่ย รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับ สีเดิมก็จะหมอง ลูกค้าก็เอามาเคลือบใหม่นะครับ เราก็ทำการขัดปรับผิวนะครับ ให้สีดูเข้มขึ้นนะครับ แล้วเราก็ทำการเคลือบนะครับ นี่นะครับจะเห็นเลยนะครับว่าหลังจากที่เราทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยรถจะฉ่ำมากนะครับ เงา เหมือนรถใหม่เลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเอาไปจอดคู่กับรถป้ายแดงเนี่ย เผลอๆป้ายแดงมีเขินนะครับ เพราะว่ามันเงามาก เห็นไหมครับ เงาฉ่ำมากนะครับ นี่เราเคลือบให้หมดเลยนะครับ ครบทุกจุดขัด ปรับผิวลบรอยต่างๆ ออกให้หมดนะครับ แล้วก็เคลือบ ทุกจุดเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้นะครับ ทิ้งรถไว้ให้เราทำ2 วันนะครับ ก็เคลือบให้หมดเลย นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ รอน้ำยาเซ็ตตัวประมาณ1 วันนะครับ ลูกค้าถึงจะมารับรถ พรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ เงามาก เงาเป็นกระจกเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับ ความแข็งระดับ 10 H นะครับ ก็จะปกป้องกันรอยขีดข่วนสะเก็ดหินได้นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วจะต้องได้ บัตรการ์ดรับประกันตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถ สแกน QR code เข้าไปตรวจสอบได้นะครับ ว่าที่ร้านเราใช้น้ำยาเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีมาสวมรอยน้ำยาให้ลูกค้านะครับ นี่เราเคลือบให้2 layer นะครับ เงาฉ่ำ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ